ไม่ต้องมาดิกหางเลย ฟัดมันโม่งมันโม่ง กี่วันแล้วเนี่ยห้าวัน
ล่ำนะก้านี่ เจอบ่อยไหมเจอ
อืม นะเม็ดถั่วไม่ดี
โอเคพอค่ะ
นะคะ
เป็นกันหมดเลย เอายาฆ่าหญ้าพ่นเสร็จแล้วก็บอกว่าเม็ดถั่วแก่
เมล็ดพันธุ์มันอ่อนค่ะ ชาวสวน
ไม่ยุ่งกับใครแล้วก็ ไอ้ ตายยาก ไม่อยู่ไทยรัฐใช่ไหม
จีนมันสร้างเขื่อนมันก็น้ำขึ้นน้ำลงเนาะ เวลาน้ำน้ำขึ้นมันลำบาก สมัยก่อนนี่น้ำมันมันขึ้นเป็น เป็นฤดูถึงหน้าฤดูมันก็ขึ้นเดี๋ยวนี้มันอย่างวันนี้ ขึ้นอย่างเงี้ยอันที่จริง ถ้าเดือนมีนาเมษามันจะแห้งลงไปเรื่อยๆ พอดีช่วงนี้มันเรือจีนเรือสินค้าเขาวิ่งเขาก็เลยปล่อยน้ำมาถ้ามันขึ้นเยอะๆมันท่วมหมดละแถวนี้เราต้องย้ายหนี ขึ้นไปเรื่อยๆอย่างถังพวกนี้นี่ตอนเย็นเราเห็นใช่ไหมและตอนเช้าอีกวันเราเรามานี่มันท่วมหายหมดเลย ที่ผ่านมานี่แหละ <laughs> ที่ผ่านมาเนี่ยไอ ปีที่แล้ว ปลายปลายปีที่แล้วเนี่ยแหละถ้าพูดถึงก็คร่าวๆประมาณหลักหมื่นนะเนาะทั้งถังทั้ง เม็ดถั่วอะไร
นะคะ แล้วนอกจากองค์ปาฐกของเราที่มีความยินดีที่จะมาร่วมไปม็อบที่เกี่ยวกับเขื่อนเนี่ยก็จะต้องเจอท่านนะคะ อาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร
การแห้งของแม่น้ำโขงในฤดูแล้งเนี่ยโดยปกติโดยธรรมชาติเนี่ย ระบบนิเวศต่างๆเนี่ยมันก็จะทำหน้าที่ของมันยกตัวอย่างเช่นเกาะ ดอนต่างๆมันก็จะเกิดขึ้นเมื่อน้ำมันแห้งไอ้เมื่อมันเกิดเกาะดอนขึ้นมาสิ่งมีชีวิตหลากหลายมันก็พึ่งพาพวกนี้ เติบโตหรือเกิดขึ้นนกอพยพเนี่ย ก็จะมาวางไข่ ไอ้การที่นกที่มาวางไข่เช่นนกกระแตหาด นกเขาทรายนกอะไรพวกนี้ที่วางไข่ตามหาดเนี่ย เมื่อ เขาวางไข่แล้วเนี่ยแล้วเขื่อนปล่อยน้ำมาเนี่ยน้ำก็ท่วมไข่ของเขาหมดนี่ก็เป็นปัญหาใหญ่ของเรื่องของนกแล้ว การขึ้นลงไม่ปกติของน้ำก็ทำให้ตลิ่งมันพัง เพราะมันขึ้นลงขึ้นลงอยู่ตลอดนะตลิ่งมันก็สไลด์ลงไปตลิ่งก็พังก็เกิดความเสียหายกับที่อยู่อาศัย กับพื้นที่เกษตรที่ชาวบ้านมีอยู่นะมันเห็นชัดเจนว่าพื้นที่ชาวบ้านหายไปหลายสิบไร่ ที่ผ่านมานะจน รัฐบาลจะต้องมีนโยบายในการสร้างพนังกันตลิ่งใช่ไหมเขื่อนกันตลิ่งพังซึ่งไอ้การสร้างเขื่อนกันตลิ่งพังมันต้องเสียงบประมาณอีก กิโลละเป็นร้อยกว่าล้าน